มันอร่อยมากนักวอลเลย์บอลหญิงสหรัฐรีวิวข้าวเหนียวมะม่วงเมนูเด็ดเมืองไทยโดนตกเขาอย่างจัง love เลยให้ซื้อทุกวันก็ยังได้ ข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาทุกคนไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวนักตบลูกยางสาวที่โดนอาหารไทยตกเขาอย่างจังสำหรับเมดิสันสกินเนอร์นักวอลเลย์บอลสหรัฐอเมริกาที่เดินทางมาแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 ที่ประเทศไทย โดยหลังจากจบการแข่งขันเมดิสันสกินเนอร์ก็ได้ลงคลิปใน TikTok พาไปรีวิวเมนูข้าวเหนียวมะม่วงที่เธอกับแก๊งเพื่อนแวะไปซื้อมาจากร้านดังแม่วารีซึ่งเธอคิดว่าเป็นร้านข้าวเหนียวมะม่วงที่ดีที่สุดในกรุงเทพซึ่งแค่การตกแต่งร้านก็ชวนตื่นตาแล้วมีมะม่วงเต็มไปหมดร้านนี้ดูยอดเยี่ยมมากเมดิสันสกินเนอร์ออกปากชมขณะสังเกตภายในร้านหลังเที่ยวกับเพื่อนๆเสร็จก็กลับมายังห้องพักพร้อมชิมข้าวเหนียวมะม่วงที่ซื้อมาซึ่งเมดิสันสกินเนอร์ก็ออกอาการตื่นเต้นสุดๆพร้อมเล่าให้ฟังว่าทุกอย่างที่ไทยนั้นมีราคาดีมากอย่างข้าวเหนียวมะม่วงนี้เธอคิดว่าราคาตกประมาณ 4-5 ดอลลาร์ราว 120-150 บาทเท่านั้นซึ่งหากเป็นที่สหรัฐเธอต้องจ่ายถึง 10-15 ดอลลาร์ราว 310-470 บาทถึงจะได้กล่องใหญ่เท่านี้จากนั้นเมดิสันก็เริ่มจากแกะถุงกะทิมาดมก่อนแล้วชมว่าโอ้โหโอ้พระเจ้ากลิ่นมันหอมมากก่อนจะราดกะทิลงบนมะม่วงแบบฉ่ำๆใช้ช้อนตักเข้าปากซึ่งแค่มองดูก็รู้ว่าฟินตั้งแต่คำแรกเลยจริงๆโอ้พระเจ้ามันอร่อยมากฉันจะกลับไปที่ร้านนั้นอีกอาจจะทุกคืนเลยเมดิสันกล่าวและบอกว่าเธอจะกินให้หมดกล่องนี้เลยพร้อมโบกมือลาแฟนๆไปด้วยสีหน้าสุดแฮปปี้ทั้งนี้ก็มีแฟนๆวอลเลย์ชาวไทยเข้ามาคอมเมนต์กันเพียบดีใจที่เธอกินข้าวเหนียวมะม่วงอย่างอร่อยอร่อยและไม่ลืมราดกะทิซึ่งเป็นทีเด็ดของเมนูนี้บอกเลยว่าเมนูนี้นับเป็นอาหารหวานชื่อดังของไทยที่คนไทยก็เลิฟมากเช่นกันขอขอบคุณข้อมูลจาก kapook ขอบคุณค่ะ